สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ten minute podcast สิบ นาทีที่เราจะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันทุกๆวันตอน เจ็ดโมงเช้ากับผมครูพี่โอนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคำถามและประสิทธิภาพของคำถาม เพราะถ้าวันนี้ชีวิตเราไม่ระวังเรื่องนี้แล้วเราตั้งคำถามผิดกับชีวิตตัวเอง ต่อให้คำตอบถูก ต่อให้คำตอบถูก แต่คำถามผิดชีวิตเราก็ไปผิดทาง Quality question create quality life ครับ คุณภาพของคำถามที่ดี จะส่งผลให้เราสามารถสร้างชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีได้ แล้วอะไรคือคำถามที่ดีล่ะ คำถามที่ดีคือคำถามที่สามารถสร้างคำตอบให้ชีวิตเราก้าวหน้าได้ ส่วนคำถามที่ไม่มีคุณภาพคือคำถามที่ถ้าวันหนึ่งเราเข้าใจชีวิตมากขึ้น เราจะย้อนกลับมามองดูตัวเอง แล้วจะบอกตัวเองว่าทำเพื่อ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรเลยในชีวิตกับการหาคำตอบให้กับคำถามนี้ ยกตัวอย่างเช่น คำถามที่ไม่มีคุณภาพ ยกตัวอย่างเช่น หนูจะทำได้ไหม มันดูเป็นคำถามปกติมากๆเลยนะครับ หนูจะทำได้ไหม คำถามคือ แล้วเราเนี่ยถามคำถามเนี้ยมันมาจากรากของความคิดว่าอะไร หนูจะทำได้ไหม ฉันจะทำได้ไหม แปลว่าเรากำลังบอกจิตใต้สำนึกของตัวเอง แปลว่าเรากำลังมีความเชื่อว่าความสำเร็จเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างขึ้นได้ ความสำเร็จนี้คือสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรก เพราะเรากำลังเอาคำตอบของคำถามนี้มากำหนด ดังนั้นแน่นอนครับ ถ้าวันนี้เราไม่ได้ประสบความสำเร็จอยู่ แล้วเราตั้งคำถามนี้กับคนสำเร็จ หรือใครก็ตามว่าหนูจะทำได้ไหม ตัวหนูในวันนี้ไม่มีทางทำได้แน่นอน ถ้าตัวหนูในวันนี้ ตัวเราในวันนี้สามารถประสบความสำเร็จได้ มันสำเร็จไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยคำถามเนี้ยไม่มีคำตอบที่เป็นประโยชน์เลย หรือต่อให้คนสำเร็จหรือใครก็ตามบอกว่าเธอทำได้ แต่ถ้าเราไม่เดินหน้าพัฒนาตัวเอง แล้วเราประมาทกับคำตอบนั้นว่า อ๋อ ตัวฉันในวันนี้คงสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆเลยนะสิ ก็ไม่เกิดประโยชน์เช่นกัน คำตอบนั้นอาจจะเป็นคำเยินยอ เป็นการให้กำลังใจก็ได้ แต่คำถามคือถ้ามันเกิดจากความรู้สึกที่เราไม่มีกำลังใจและไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง และไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเราเองสามารถพัฒนาได้ ขีดเส้นใต้คำนี้มากๆเลยคือคำว่าพัฒนาได้ ตั้งคำถามเนี้ยต่อให้คำตอบถูกต้อง มันจะไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย ถ้าเราตั้งคำถามนี้กับคนที่ไม่ได้มีชีวิตที่ดี เขาก็จะตอบว่าแกทำไม่ได้หรอก แล้วเราได้อะไรจากคำตอบว่า no แล้วถ้าเราตั้งคำถามนี้กับคนสำเร็จ แล้วคนสำเร็จบอกว่าเธอทำได้ แล้วเราจบแค่นั้น แล้วเราได้อะไร จากคำตอบว่า yes เราไม่ได้อะไรเลย แต่ quality question คือการที่ต่อให้เราอยากประสบความสำเร็จสองคนเมื่อสักครู่เนี่ย คนแรกที่ตั้งคำถามว่าหนูจะทำได้ไหม ฉันจะทำได้ไหม กับคนที่สอง อยากประสบความสำเร็จเหมือนกันกับคนแรกเลย แต่ตั้งคำถามว่า หนูต้องทำอะไรบ้าง หนูต้องทำอะไรเป็นบ้าง หนูถึงจะได้ความสำเร็จนั้น ทั้งสองคำถามนี้เกิดจาก mindset และทัศนคติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และทัศนคตินั้นมันหล่อหลอมเราให้เกิดคำถามสิ่งนี้โดยที่ไม่รู้ตัว ดังนั้น แทนที่เราจะมานั่งแก้คำถาม แทนที่เราจะมานั่งจับผิดคำถามตัวเอง หลายๆคนเคยฟังเรื่องนี้จากพอดแคสต์ที่อื่นจากคนสำเร็จที่อื่นไปแล้ว แล้วมานั่งจับผิดคำถามตัวเอง แล้วกลายเป็นคนที่ไม่กล้าถาม หนักกว่าเดิม เพราะ คนที่ไม่รู้ แต่ไม่โชว์ความไม่รู้ของเราออกมา คนสำเร็จที่เขาดูออก เขาก็ไม่พร้อมที่จะสอนเรา เพราะเขารู้สึกว่าเราคงไม่พร้อมที่จะได้รับคำสอนบางอย่าง เพราะถ้าเราพร้อมเราจะสามารถโชว์สิ่งที่เราไม่รู้ออกมาได้เลย ในทางกลับกันถ้าคนที่เขาดูไม่ออก เขาก็ไม่รู้ว่าเราติดตรงนี้ เราก็จะไม่มีวันได้รับคำสอนอะไรที่เป็นประโยชน์เลย ดังนั้นถ้าวันนี้เราอยากได้สิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะแก้สิ่งนี้ด้วยการมา จับผิดคำถามตัวเองว่า อุ๊ย อันนี้เป็นคำถาม fix mindset อุ๊ย ไม่ได้ ฉันไม่ถาม กลายเป็นว่ากลัวตัวเองที่จะดูโง่หนักกว่าเดิมอีก กลัวตัวเองจะดูไม่ฉลาด กลัวคนอื่นจะตัดสินเรา ก็เลยไม่ตั้งคำถามออกไป หลายๆคนก็มีแพทเทิร์นนี้เหมือนกัน คนที่ไม่รู้และไม่ตั้งคำถามอันตรายกว่าคำถามที่ไม่มีคุณภาพด้วยซ้ำ เพราะอะไรรู้ไหมครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเมื่อเราไม่ถาม คนที่เขาพร้อมที่จะสั่งสอนเราเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราพร้อมที่จะรับเรื่องนั้นหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสที่จะได้รับคำสอนจากใครเลย และ มาแบบไหนเราก็จะจากไปแบบนั้น เริ่มต้นแบบไหนก็จะจบแบบนั้น เริ่มต้นไม่มีก็จะจบด้วยที่ไม่มี เริ่มต้นที่อยากสำเร็จแต่ไม่สำเร็จก็จะเริ่มต้นก็จะจบลงที่ความไม่สำเร็จ แต่วันนี้ถ้าเราอยากสำเร็จระดับแรกคือกล้าถามก่อน ต่อให้เรารู้สึกว่าฟังอันนี้แล้ว ต่อให้มันอาจจะดูเหมือนเป็นคำที่เราตัดสินตัวเองนะ เป็นคำถามที่มันดูเหมือนคำถามโง่ๆ แต่พี่เป็นคนหนึ่งที่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว พี่เลยรู้เรื่องนี้ไง เพราะคนสำเร็จสอนพี่ว่าโอ้กำลังตั้งคำถามที่ไม่ถูกต้องอยู่ และเปลี่ยนคำถามนั้นเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้ พอเราลองแค่เปลี่ยนคำถามเท่านั้นแหละ ปรากฏว่า สมองของเราเปิด สมองของเราเปิดในทันที พอเราได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น มันจะรู้แล้วว่าเราต้องไปทำอะไรต่อ มันจะรู้แล้วว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองอะไร เพราะคำถามเนี่ยมันส่งผลต่อการทำงานของสมองของเราโดยตรงเลยว่า เราจะเดินหน้าต่อหรือเปล่า ถ้าเราตั้งคำถามว่าหนูจะทำได้ไหมลึกๆ มันเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเรา ลึกๆเกิดจากเสียงในหัวว่าฉันทำไม่ได้หรอก ฉันก็เลยตั้งคำถามนี้ขึ้นมา เพื่อต้องการกำลังใจ สักเล็กน้อย หรือเพื่อตอกย้ำตัวเองด้วยซ้ำหรือหนักไปกว่านั้นคือต่อให้คนสำเร็จบอกว่าทำได้ แต่เราก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอยู่ดีดังนั้นคำถามแบบนี้คุณภาพของมันไม่มีเลย ในขณะที่เริ่มต้นจุดที่เราจะเปลี่ยนเราต้องเริ่มเปลี่ยนจากคำถามก่อนมี self awareness ในตัวเอง และเปลี่ยนคำถามให้กลายเป็นคำถามที่ก้าวหน้าแต่ถ้าวันนี้เรามองลึกไปกว่านั้นเราจะเห็นว่ามันมีรากของความคิดบางอย่างที่มันส่งให้เกิดคำถามนี้ขึ้นในสมองไม่ใช่แค่เพียงเสียงที่เปล่งออกมา ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำถามนี้ขึ้นมาในสมองเราถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เปลี่ยนคำถามที่เราเปิดเผยคำถามนั้นออกมา กับโลกภายนอกคือถามออกไป แต่มันคือคุณภาพคำถามที่เกิดขึ้นในหัวดังนั้นการมี self awareness ถึงได้สำคัญมากๆและเปลี่ยนคำถามแม้กระทั่งมันเป็นเสียงในหัวของเราก็ตาม และมากไปกว่านั้นถ้าเราอยากดักทางคำถามเหล่านี้ไม่ให้ขึ้นมาอย่างอัตโนมัติ สิ่งที่เราทำได้คือเราเข้าไปเปลี่ยนที่ทัศนคติของเราเพราะทัศนคติตัวที่เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดคำถามที่ไม่มีประสิทธิภาพไม่ว่าจะในเรื่องอะไรก็ตามอย่างเช่นถ้าสมมติในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หลายๆคนอกหักโดนแฟนบอกเลิกก็จะตั้งคำถามว่าหรือฉันไม่ดีพอหรืออย่างนั้นหรืออย่างนี้เป็นคำถามที่ไม่มีคุณภาพเลยไม่ว่าเราจะดีพอไม่ดีพอมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย กับการที่ มีปัญหากันหรือแม้กระทั่งการถูก cheating หรือการการถูก cheating คือการนอกใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้เวลามันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย เวลาคนนอกใจใครสักคนเนี่ยมันไม่ได้ผิดที่คนถูกนอกใจมันผิดที่คนนอกใจ เพราะมันคือสิ่งที่ผิด อยู่แล้วในขณะที่เรามีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ไม่ว่าเหตุมันจะเป็นอะไรก็ตาม แต่คำถามคือเราเนี่ยตั้งคำถามขึ้นมา แบบเนี้ยแล้วมันได้ประโยชน์อะไร นอกจากการตอกย้ำตัวเอง แต่คำถามที่มีคุณภาพเราจะปรับได้ยังไง สมมุติเราเลิกลากันไปแล้วกับในเรื่องของความสัมพันธ์เราเปลี่ยนคำถามเป็น ฉันต้องพัฒนาตัวเองอะไรอีกบ้างฉันต้องเปลี่ยน mindset ยังไงเพื่อทำให้ครั้งหน้าในชีวิตเนี่ยฉันจะไม่เจอคนที่ cheating กับฉันอีกฉันจะไม่เจอคนที่นอกใจฉันจะเจอแต่คนที่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ฉันจะมีความสัมพันธ์ที่ดีที่จะสื่อสารกันได้ดีแล้วลดการทะเลาะกันให้ได้มากที่สุด ถ้าเรามีคำถามแบบนี้มันจะออกมาเป็นวิธีการพอออกเป็นวิธีการเนี่ยมันจะกำหนดการกระทำแล้วการกระทำที่ค่อยๆเปลี่ยนไปของเรานั่นแหละที่มันจะกำหนดคุณภาพของชีวิต ดังนั้นเห็นอะไรไหมครับรากของสิ่งต่างๆทั้งหมดเหล่านี้มันคือ คำถาม มันคือรากของคำถาม ลึกลงไปอีกคือทัศนคติ ดังนั้นเนี่ย เราจะแก้ในเลเวลไหนเราจะแก้ในระดับไหนเราต้องดูก่อนว่าเราอยู่ในระดับไหนวันนี้ถ้าเราอยู่ในระดับที่ไม่เคยมี self awareness ในตัวเองเลยไม่เคยเห็นตัวเองเลยเราแก้ที่คำพูดก่อน เราแก้ที่กล้าถามออกมาก่อนแล้วมีสติอยู่กับคำตอบนั้นไม่ใช่บางคนถามแล้วเหมือนกันนะแต่ไม่ฟังคำตอบ พอถามเสร็จปุ๊บ กลับไปอยู่ในหัวตัวเอง หูดับ คนสำเร็จจะพูดอะไรมา ไม่สามารถเข้าหูเราได้เลย ดังนั้นก็ไม่มีประโยชน์เช่นกัน เปลี่ยนคำถามเพื่อให้เปลี่ยนนิวรอนในสมองของเราก่อน หัดมี self awareness กับตัวเองว่าทุกคำพูดที่เราพูดออกไป เราพูดอะไรออกไปนะ เราพูดออกไปด้วยวิธีคิดไหนนะ แล้ววิธีคิดนี้มันทำให้เราก้าวหน้าในชีวิตหรือเปล่า ถ้าทำแบบนี้ได้ความสำเร็จจะเป็นเรื่องง่ายและเกิดขึ้นเร็วขึ้นอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในทุกๆวันตอน เจ็ดโมงเช้าครับ สวัสดีครับ